เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะก็อย่างเช่นเดิมนะคะมาในหัวข้อเดียวกันที่ชื่อเรื่องว่าเรื่องใหญ่นะคะสำคัญหรือเรื่องใหญ่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้คืออะไรนะคะอย่างเช่นเดิมนะคะถ้าใครไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะว่าเริ่มทำนายนาทีเท่าไหร่หรือว่ากดใต้ description นะคะมันจะมี time stamp ก็กดคลิกไปตรงเลขได้เลยนะคะก็ไปฟังคำทำนายได้เลยแต่ถ้าใครที่อยากฟังเพลินๆก็ฟังต่อเนื่องได้เลยนะคะกิ่งฟ้าต้องไม่ต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมอยู่ดีนะคะเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ามันจะตรงบ้างไม่ตรงว่าเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าก็ถือว่าคลิปนี้ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะถือว่ามันเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ดีมากๆนะคะโอเคค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้าซึ่งกิ่งฟ้าพูดเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะถ้าปรับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดีนะคะมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะแต่ YouTube นะคะโชคดีนะคะที่เขามีฟันเฟืองมาตั้งนานแล้วนะคะสามารถกดไปได้เลยตรงฟันเฟืองขวาบนของคุณนะคะกดคลิกไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าคุณสามารถปรับให้เร็วขึ้นช้าลงก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือว่าความเร็วปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับไปทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าชาวราศีมังกรนะคะเรามาดูดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา
สำหรับ
สิบห้า วันต่อจากนี้เป็นอย่างไรนะคะก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกบางเรื่องไพ่อาจจะขึ้นมาบางเรื่องไพ่อาจจะไม่ได้ขึ้นมานะคะโอเค เรามาเริ่มกันราศีมังกรมาลุ้นกันนะคะ Be candid Fulfillment Embrace Hakalas Ehwaz Otila The Empress, Eight of Pentacles, Queen of Pentacles, Ten of Swords, Three of Swords, King of Cups, Two of Wands, The Fool, Six of Swords โอเค เดี๋ยวก็ขอเพิ่มเปิดเพิ่มหนึ่งใบนะคะ อ่า เป็นแนวทางหรือว่าไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะ ช่วงนี้ ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Remember, worries are just thoughts we create, not reality นะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณ ถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่คุณกังวลอ่ะต้องแบบนี้นะ มีเรื่องที่กังวลหรือว่าคิดเยอะคิดมากไปเอง หรือว่ามันเป็นความวิตกจริตที่มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ทุกคนเป็นได้ กิ่งฟ้ายังเป็นเลยบางทีมันมีเรื่องกังวลอยู่ภายในใจของเราไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะไพ่บอกว่ากำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดี หลังจากนี้พยายามอย่าเพิ่งคิดไปก่อนเห็นไหมเหมือนที่กิ่งฟ้าพูดไปเลย แล้วก็เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร คุณจะแก้ไขและรับมือได้อย่างแน่นอน กิ่งฟ้ามองว่าเป็นประสบการณ์ หรือว่ามันอาจจะมีคนมาช่วยเหลือ แต่อีกมุมนึงกิ่งฟ้ามองว่าลึกๆแล้วอะปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะเคยเผชิญหน้ามาก่อนก็ได้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังเจออยู่เนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบให้กับตัวเรา แต่สุดท้ายคำทำนายก็เหมือนกับพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เลยว่า เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่ะอันดับแรกนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าขอเป็นคำเตือนก่อนเล็กน้อยเฉยๆนะคะ คือทุกคลิปกิ่งฟ้าจะมีคำเตือนอยู่แล้วเพื่อให้คุณระมัดระวังตัวนะคะไพ่จะบอกเลยว่าช่วงนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่เราต้องบุกต้องลุย หรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแก้ไขมันนะ เราต้องจัดการมันนะ หรือบางคนอาจจะบอกเอองานวิ่งเข้าชนเยอะมากเลยแล้วฉันต้องทำอันไหนก่อนอันไหนหน้าอันไหนหลังอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นพลังงานเขาบอกว่าต้องวางแผนให้ดี แล้วก็วางแผนรับมือกับมันให้ได้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนที่ไพ่บอกเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นวันใหม่แล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณกังวลมันก็จะดึงดูดอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาง่าย คือคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นง่ายมากๆนะกิ่งฟ้าต้องพูดเลยนะ เราราศีมังกรนะ ไพ่เลยบอกว่าช่วงนี้ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันต้องแก้ไข คุณค่อยๆแก้ไขไปตามจุด อีกมุมนึงถ้าเราแก้ไขไม่ได้ เราอาจจะร้องขอหรืออาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรา คือพลังงานยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนแก้ไขให้กับเรา หรือมีคนช่วยเหลือให้กับเรา หรืออยู่ดีเราก็ปิ๊งไอเดีย หรือเราเอ๊ะรู้แนวทางในการแก้ไขด้วยตัวของตัวเราเองก็ได้นะคะ ฉะนั้นเป็นกำลังใจคุณทำได้แล้วคุณแก้ไขได้ อย่าท้อถอยโดยเด็ดขาดนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าเออมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกยึดติดก็ได้ หรือว่ารู้สึกว่ามันคิดย้ำไปย้ำมา หรือว่าคิดคิดซ้ำๆอะค่ะ คือสิ่งเหล่านี้มันไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากสติของตัวคุณเองนะ คุณต้องตั้งสติหาเวลาพักผ่อนสมองบ้าง หรือว่าขอคำปรึกษาจากคนที่เป็นผู้รู้หรือขอกำลังใจจากคนที่เป็นผู้รู้ก็ได้ คือกิ่งฟ้ายังมองว่ามันยังมีคนช่วยเหลือคุณอยู่อะค่ะ อย่างน้อยให้กำลังใจก็เป็นการช่วยเหลืออีกรูปแบบที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยสติและปัญญาเนี่ยไพ่พระขึ้นมาออเทล่าคือเป็นเหมือนแบบนักบุญไพ่พระขึ้นมาเลย ฉะนั้นแก้ไขด้วยอะไรคะ สติคำเดียวเลยนะคะนั่งสมาธิบ้างนะคะ พลังงานของคุณวันละ สองถึงห้า นาทีคือเลิศมากแล้วนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่หรือบางคนอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิก็ช่วยเหลือได้ดีอ่ะเรามาฟังเรื่องราวดีๆดีกว่าช่วงระยะเวลานี้คำพูดคำเจรจาของคุณเด่นมากๆ และคุณก็เด่นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บางคนอาจจะแปลว่าการเงินฟื้นตัว แต่บางคนอาจจะแปลว่าการเงินของคุณช่วงนี้อาจจะรับเงินเป็นกอบเป็นกำหรือได้เงินมาจากความสามารถมาจากการที่เราลงมือทำนั่นแหละไม่ได้มาเพราะโชคช่วยมาเพราะความสามารถ มันอาจจะมาจากการที่เราทำงานเยอะสิ่งก็ได้ บางคนอาจจะมีอาชีพหลักมีอาชีพเสริม บางคนในหนึ่งอาชีพคุณอาจจะได้ค่าตอบแทนมีเงินโบนัสเข้ามา หรืออาจจะมีเงินลักษณะจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องมาจากการงาน บางคนบอกเงินประกัน หรืออาจจะเงินเงินที่เราสะสมมาแล้วเราได้ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทุกอย่างกำลังคืนทุนในสิ่งที่เราลงทุนลงไปอะไรเงี้ยก็เป็นได้ เพราะพลังงานของคุณช่วงนี้การเงินของคุณหนักแน่นขึ้นกว่าเดิม หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะการว่าการเงินฟื้นตัวนะคะ ลืมตาอ้าปากได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องวาจาวาทศิลป์ที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นคุณพูดยังไงคุณเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นมันแปลว่าอะไรพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลดีกว่า อย่าไปพูดสิ่งที่มันไม่ดีให้กับตัวเองหรือผู้อื่น มันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาง่ายมากๆ ฉะนั้นวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์วาจาของคุณใช้ไปในทางที่ถูกต้อง หรือว่าการสื่อสารช่วงนี้ของคุณเด่นเป็นทุนเดิม ฉะนั้นวาจาวาทศิลป์การโพสต์พิมพ์แชทคุยต่างๆ ช่วงนี้ดวงของคุณเลิศตรงจุดนี้มากๆเลยนะคะ แต่ต้องยอมรับตรงๆว่างานของคุณวิ่งเข้าชนเยอะ คุณต้องจัดการวางแผนดีๆจริงๆนะ เพราะว่างานน่าจะเยอะมากในช่วงนี้นะคะ แต่โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำท่องคำนี้เข้าไว้นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีหลากหลายอย่างที่เราต้องต้องจัดการให้กับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วย คือถ้ามันเป็นหน้าที่เรามันก็ต้องทำอะค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันอารมณ์อร่วยได้ ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่เรา แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องช่วยเรานะตรงจุดนี้ก็ต้องช่วย แต่ไม่ได้หมายถึงการช่วยเหลือเรื่องเงินนะ ช่วยเหลือเรื่องงาน เเงินเนี่ยกิ่งฟ้าขอพูดย้ำนะ เงินของคุณเข้าบัญชีแต่บอกเลยอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์เพราะว่าจะไม่ได้คืน ถ้าคุณจะให้ตังค์ใครเหมือนทำบุญนะ ไม่ได้คืน ต้องต้องคิดตรงนี้เอาไว้เสมอ ไม่ต้องให้ใครหยิบยืมตังค์คือคือคือกิ่งฟ้าจะสอนตัวเองเสมอ แล้วก็จากที่ฟังคนรอบข้างมาเสมอนะคะ จากคนใกล้ชิดเนี่ย คือกิ่งฟ้าพูดตรงนะเวลาการให้ตังค์หรือว่าใครใครหยิบยืมตังค์กิ่งฟ้าไม่ให้นะ กิ่งฟ้าบอกเออถ้ากิ่งฟ้ามีก็ให้ตามจำนวนที่แบบเรารู้สึกให้ได้แต่ เราจะไม่แบบว่ามาบอกว่าเออเธอค่อยคืนฉันนะ มันจะรู้สึกไม่ดีทันทีหรือแบบมันอาจจะขาดสะบั้นในเรื่องของมิตรภาพต่างๆ ได้เลย ก็คือให้คือให้ไม่มีเราก็บอกไม่มีแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราให้เราก็เหมือนทำบุญเท่านั้นเอง แต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะ แต่ถ้าทางที่ดีเอาตรงๆนะ ไม่ต้องดีกว่า ไม่ต้องให้ใครหยิบยืมตังค์มันจะได้ไม่มีประเด็นอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วย เราจะให้ไม่ให้มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าอย่าไปยุ่งกับใครเรื่องเงินเรื่องทองดีที่สุดนะนะคะ ประมาณนี้ ถัดไป อีกกรณีหนึ่งเอ่อคือไพ่จะบอกเลยว่าตัวคุณเองมันมีการเปลี่ยนแปลงการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะแปลว่าไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียเราต้องซ่อมแซมก็ได้ คือมันเหมือนกับว่าเงินเข้ามาของคุณเนี่ยถ้าเราบอกว่าต้องใช้ไปกับการซ่อมแซมปรับนู่นปรับนี่อ่าถ้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้อ่ะมันก็ต้องใช้หลีกเลี่ยงไม่พ้นแต่อ่ามันจะเป็นพลังงานของคำว่าการหลุดพ้นจากคนไม่ดีได้ด้วยนะ บางคนอาจจะบอกว่ากำลังคบหากับคนที่มันไม่ใช่อยู่ หรือบุญมันไม่ไปต่อกันเลยความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามันมันไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการจบลงจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี แล้วเราเองเดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่มันดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่บางคนอาจจะแปลว่าจบลงจากมิตรภาพที่มันไม่ดีก็ได้นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักหรอกแต่อาจจะเป็นแบบการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่บางคนอาจจะแปลว่าจบลงจากโปรเจกต์หรือจากงานก็เป็นได้เป็นได้หมดเลยนะคะ เพราะไพ่มันเป็นการจบสิ้น การเปลี่ยนแปลงเพื่อจบลงไปสู่สิ่งใหม่เปลี่ยนไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แต่ต้องบอกตรงๆนะ ถ้าสมมติคุณจะเปลี่ยนงานมันเปลี่ยนได้นะ แต่งานที่คุณจะไปทำใหม่ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเดิม แค่คุณอาจจะเปลี่ยนแค่เพื่อนร่วมงานกับเปลี่ยนบริษัท หรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานแค่นั้นเองนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถละทิ้งความสามารถเดิมหรือพรสวรรค์เดิมที่คุณมีได้ สมมติคุณบอกว่าคุณอ่ะเขาเรียกว่าเป็นสมมติเป็นนางพยาบาลก็ได้อะยกตัวอย่างเฉยๆไปทำงานที่ใหม่คุณก็จะต้องทำงานแนวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นนางพยาบาลหรือว่าเป็นผู้ช่วยอะไรต่างๆ แต่คุณจะหลีกเลี่ยงในการที่จะทำงานอาชีพนี้ไม่ได้ณตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนงานที่ใหม่แต่อาชีพเป็นอาชีพเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบสมมตินางพยาบาลไปเป็นแบบนักศิลปะหรือพลังงานจะไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือให้เห็นภาพเฉยๆว่าเออมันเหมือน contrast เลยจะยังไม่ใช่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติ หรือว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศช่วงนี้ดีมากๆดวงของการเดินทางดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณเองอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณจะเบื่อง่าย หรือว่าอาจจะแบบคิดฟุ้งซ่านได้ง่ายจากการที่เราอาจจะแบบว่ามีเวลาว่างเกินไป คือพลังงานก็ขึ้นว่าทำอะไรเยอะสิ่งอ่ะเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องหา life balance คือพักผ่อนให้ดีด้วยในเวลาเดียวกันเนาะ แต่ไพ่แค่จะบอกเฉยๆว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องทำงานหลากหลายอย่างถึงจะดี มันอาจจะเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง หรืออาจจะแปลว่ามีความสามารถเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากประสบการณ์ที่เราลงมือทำแต่ไพ่ขึ้นความสามารถของคุณเด่นมากเป็นทุนเดิมนะคะ แล้วก็พลังงานในเรื่องของสติและปัญญาจริงๆในเรื่องความคิดความคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะหรือว่าไอเดียพุ่งกระฉูดหรือว่าการการที่แบบเราเองอาจจะแบบเรียนรู้อะไรบางอย่างได้ไวความจำดีขึ้น ช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของสติและปัญญา ฉะนั้นจงใช้สติในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะอ่าแล้วก็อีกมุมอาจจะแปลว่าในเรื่องการเรียนการสอบการศึกษาช่วงนี้ดีไทยจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มเรียนต่อปริญญาเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกเรียนเพื่อเอามาต่อยอดเรียนเพื่อเป็นโปรแกรมคอร์สสั้นๆทำได้หมดเลยดีนะคะเอาเป็นว่าพลังงานกองนี้มันจะเป็นดวงลักษณะพลิกฟื้นจากสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีแล้วพลิกฟื้นไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็พลังงานถัดไปไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์ไพ่ขึ้นดีมันแปลว่าหลุดสิ้นหลุดพ้นจบสิ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีคือพลังงานกองนี้จะแบบพูดแต่เกี่ยวกับเรื่องการจบลงหรือจบโปรเจกต์หรือว่าจบจากคนที่มันไม่ใช่หรือจบจากเหตุการณ์ที่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราอาจจะไม่เชิงไม่ดีแต่มันไม่ใช่สำหรับเราแล้วเหมือนเป็นการอัปเดตอัปเกรดเวอร์ชันของตัวเองไปสู่ทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้กิ่งฟ้าขอเตือนนิดนึงถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าวาจาวาทศิลป์ของคุณโดดเด่นแต่กิ่งฟ้าจะเตือนเสมอถ้าไพ่อันนี้ให้ดูแบบเดียวพอ <laughs> ไพ่บอกว่าอย่าทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริง อย่าใช้ปากหรือคำพูดของเราพูดไปในทางที่มันไม่ดีกับสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น อันนี้อาจจะฟังดูงมงายเนาะเออใช่ แต่ไพ่ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องพูดโกหกไม่ได้เนาะ กิ่งฟ้าทำนายโกหกไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นกิ่งฟ้าแค่จะบอกเฉยๆว่า เอ่ออย่าไปทักอะไร ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะ อยากปรับอย่าปากพร่อยไปทักสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ หรือสิ่งที่แบบมองไม่เห็น สิ่งอะไรที่มันเหนือธรรมชาติเข้าตัวเองมา อันนี้อันนี้ช่วยไม่ได้นะ กิ่งฟ้าเตือนแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้คือไม่ใช่ช่วงนี้หรอกทุกช่วงแหละ แต่แค่ว่าช่วงนี้ต้องระวังอย่ารับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามานะคะ สมมติเฉยๆนะ มีคนมอบอะไรบางอย่างให้กับเรา ยิ่งเป็นคนที่ไม่ไว้ใจ แล้วก็มอบอะไรก็ไม่รู้เป็นของอะไรสักอย่างมา อย่าไปรับถ้าเป็นไปได้นะคะ ระวังนิดนึงนะคะ กิ่งฟ้าอันนี้คือฟังอาจจะดูฟังดูเวอร์วังหรือโรคจิตก็ได้ กิ่งฟ้าจะเป็นคนที่ถ้าสมมติใครให้ของอะไรมา ถ้าเราไม่รู้จักเขานะ ต้องย้ำว่าไม่รู้จักเขาเลย กิ่งฟ้าเองอ่ะอ่าบางทีบางครั้งอาจจะไม่ได้รับ หรือบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นของกินอาจจะอันนี้มาฟังดูตลกมีหลายคนทำแบบกิ่งฟ้าก็มีลอดใต้หว่างขาแต่บางทีบางครั้งกิ่งฟ้าจะไม่รับประทานเลยคือกิ่งฟ้ามาแนวดูดวงแนวด้านนี้กิ่งฟ้าก็จะระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะแต่บางคนอาจจะบอกเออไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ว่ากัน คือถ้าสมมติเราเป็นคนที่ไว้ใจกิ่งฟ้าไม่คิดเหมือนกัน แต่ถ้าเราแบบใครก็ไม่รู้อยู่ดีให้เรามายัดใส่มือเราเราไม่เอานะอ่าฉะนั้นระวังช่วงนี้อย่ารับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามา แล้วก็สมมติคุณจะไปเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของคุณน่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแหละแต่คุณต้องดูนิดนึงว่าเป็นแหล่งที่ไว้ใจได้ไหมหรือว่าคุณรับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามาระวังนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าเตือนเลยนะเตือนด้วยความปรารถนาดีจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณมันเป็นชีวิตของคุณกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือน ถัดไปในเรื่องของจะบอกว่าช่วงนี้บางคนโดดเด่นในเรื่องพวกอสังหาบ้านรถที่ดิน แล้วก็โดดเด่นในเรื่องพวกของหนักๆอย่างเช่นทองเป็นต้นนะคะจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยนะคะแต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกหรือว่าของล้ำค่าสืบทอดมาก็เป็นได้ ช่วงนี้คุณดูสวยดูหล่อเป็นพิเศษ หรือบางคนอาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อทำศัลยกรรมทำหัตถการทำได้ จริงๆการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่าออกกลับมาออกกำลังกายดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้ตัวเองดูดีขึ้นไปทำศัลยกรรมหัตถการทำได้ค่ะเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่แค่คุณต้องเลือกแหล่งพยาบาลหรือสถานที่พยาบาลหรือแพทย์ที่ไว้ใจได้แค่นั้นเลยนะคะ แต่ช่วงนี้คุณดูดูดีมีออร่า คือไพ่กองนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักเท่าไหร่ต้องพูดตรงคือแล้วแต่เรื่องที่จะขึ้นมาเนาะไพ่ไม่ได้แบบบอกในเรื่องของความรัก แต่จะบอกเฉยๆว่าเป็นการจบลงจากเหตุการณ์ที่มันไม่ใช่หรือคนที่มันไม่ใช่ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่สามารถเป็นได้ว่าช่วงนี้คุณดูดีมีออร่าอาจจะมีคนให้ความสนใจคุณก็เป็นได้ หรือว่าเฮ้ยชมเราได้รับการได้รับคำชม ได้รับการชื่นชอบชื่นชมแล้วไพ่อันเนี้ยเหมือนกับไพ่ Six of Swords คือการจบลงเดินหน้าต่อกับสิ่งที่มันควรจะเป็นของเรานะคะ อะไรที่ไม่ใช่เราก็เหมือนแบบทิ้งเอาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นฤกษ์งามยามดีบางคนอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ หรือบางคนอาจจะมีงานมงคล งานบุญ หรือเราไปร่วมงานมงคลของคนอื่นก็ได้ หรืองานบุญของคนอื่นก็ได้ แต่ช่วงนี้บางคนอาจจะแปลว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีจริงกิ่งฟ้าจะให้ใบนี้เป็นใบสุดท้ายคือฤกษ์งามยามดี ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการทำสิ่งใหม่ๆบางคนขึ้นบ้านใหม่เป็นได้หมดเลย หรือบางคนอาจจะเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ๆในชีวิตก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบบได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ connection ใหม่เป็นได้หมดเลยนะคะฉะนั้นเป็นฤกษ์งามยามดีที่คุณจะพบเจอสิ่งดีๆหรือสิ่งในภายภาคหน้าที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเป็นการเริ่มต้นที่มงคลมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะอย่าลืมนั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ลิงก์ description แล้วเสริมพระคาถาเงินล้าน เก้าถึงสามสิบ จบแผ่เมตตากรวดน้ำเป็นประจำการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่คุณขอให้คุณทำแล้วไม่เดือดร้อนและตั้งใจในการทำด้วยใจบริสุทธิ์ดีทั้งหมดอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของวันนี้นะคะถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้และขออนุญาตฝากร้านมัทฉะของอาจารย์กิ่งฟ้าตอนนี้มีแต่ Delivery อย่างเดียวยังไม่มีหน้าร้านนะคะก็สั่งผ่านใน แอล เอ็ม ได้เลยเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะแปะเขาเรียกว่าแปะเอาไว้ด้านหลังคลิปนี้นะคะก็ชื่อร้านว่า Card of Cups นะคะกิ่งฟ้าตั้งชื่อเองทำโลโก้เองแล้วก็ชงเองทุกแก้วนะคะถ้าท่านใดที่แบบว่าอยู่ละแวกนี้ใกล้เคียงกันสามารถแวะมาดูเมนูหรือมาอุดหนุนกันได้นะคะต้องขอบคุณล่วงหน้านะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะ Card of Cups ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ